คนที่เกิดวันพุธกลางคืน เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีโหราศาสตร์ไทย
ตามหลัก
ถือว่าเป็นคนที่มีดาวราหู เป็นเจ้าเรือน มีลักษณะลึกลับ น่าค้นหา ฉลาด หลักแหลม ช่างคิด มีเสน่ห์ แบบลึกลับ และมักมีจิตใจลึกซึ้ง มีลางสังหรณ์แม่นยำ ลักษณะเนื้อคู่ของคนเกิดพุธกลางคืนจะเป็นแบบที่ตรงข้ามแต่เสริมกัน โดยทั่วไปมักจะมีลักษณะดังนี้ เนื้อคู่ควรเป็นคนที่มีสติ มีความนิ่ง เพื่อถ่วงสมดุล และคอยให้คำปรึกษา ฉลาด และมีวิสัยทัศน์พุธกลางคืนมักชอบคนที่พูดคุยได้ลึกซึ้ง
เพราะคน
ชอบถกเถียงเรื่องแนวคิด หรือจิตวิญญาณ เนื้อคู่ควรมีความรู้รอบตัว คุยกันไม่เบื่อ
ลึกลับ
น่าค้นหา หรือมีโลกส่วนตัว เนื่องจากตัวคุณก็มีมุมลึกลับอยู่แล้ว จึงมักดึงดูดคนที่ดูมีเสน่ห์แบบเงียบๆ หรือไม่เปิดเผยตัวเองมากนัก มีความมั่นคงทางอารมณ์ และฐานะอาจต่างวัย หรือมีภูมิหลังต่างกันชัดเจน มีโอกาสเจอคนที่ต่างวัย หรือมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันมาก แต่สามารถเติมเต็มกันได้อย่างดี